สนามฟุตบอลในค่ำคืนนั้นแทบลุกเป็นไฟ เมื่อเสียงเฮจากแฟนบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดก้องไปทั่วสนามเพราะนี่ไม่ใช่แค่ชัยชนะธรรมดา แต่คือการคัมแบ็กอย่างยิ่งใหญ่ของมาซาทาดะอิชิอิ กุนซือชาวญี่ปุ่นผู้เคยสร้างตำนานให้กับวงการฟุตบอลไทย และกลับมาครั้งนี้เขาไม่ได้มาแบบธรรมดาแต่พาทีมถล่มคู่แข่งไปด้วยสกอร์ขาดลอยที่สุดในประวัติศาสตร์ของสโมสร 12-0 และในเกมนี้เอง ชนาธิป สรงกระสินธ์ หรือเมสซี่เจ ก็ระเบิดฟอร์มขั้นเทพทั้งยิงทั้งจ่ายจนแฟนบอลต้องลุกขึ้นยืนปรบมือให้ทุกจังหวะที่เจ้าตัวสัมผัสบอล ขณะที่แตงโมลงปิยพงษ์ยิง กลายเป็นวลีฮิตติดเทรนด์ทันทีหลังเกมจบ เพราะมันคือค่ำคืนที่สะท้อนถึงพลังของฟุตบอลไทยอย่างแท้จริง ตั้งแต่เสียงนกหวีดเริ่มเกมบรรยากาศในสนามช้างอารีนาเต็มไปด้วยความคึกคัก บรรดาแฟนบอลที่รอชมการกลับมาของอิชิอิต่างส่งเสียงเชียร์อย่างพร้อมเพรียง ทันทีที่เห็นเขาเดินออกมาจากอุโมงค์พร้อมลูกทีม เสื้อโค้ชสีดำของเขาโดดเด่นกลางแสงไฟ เหมือนสัญลักษณ์ขององค์การเริ่มต้นยุคใหม่อีกครั้งของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทีมที่กำลังกลับมาทวงความยิ่งใหญ่ในไทยลีก เกมเริ่มต้นอย่างดุดันตั้งแต่นาทีแรก ชนาธิปแสดงให้เห็นถึงความเป็นเพลย์เมเกอร์ระดับเอเชีย เมื่อเจ้าตัวลากบอลหลบผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามสองคนก่อนแทงทะลุช่องให้สุภชัยใจเด็ดหลุดเข้าไปยิงประตูแรกตั้งแต่นาทีที่ 5 เสียงเฮกระหึ่มทั่วสนามและอิชิอิที่ข้างสนามยกมือกำหมัดด้วยความสะใจ แสดงถึงอารมณ์ที่เขาเก็บไว้ตั้งแต่เกมก่อนหน้า แต่ความมันยังไม่จบเพียงเท่านั้น นาทีที่ 12 ชนาธิปโชว์ความเหนือชั้นอีกครั้ง เมื่อรับบอลจากสุพนัทเหมือนตาเดียวมองเห็นทุกอย่างในสนามก่อนตัดสินใจยิงไกลจากนอกกรอบบอลพุ่งเสียบสามเหลี่ยมเข้าไปอย่างสวยงาม แฟนบอลทั้งสนามถึงกับร้อง โอ้โห เสียงตะโกนชื่อ ชนาธิป ชนาธิป ดังก้องไปทั่วเป็นประตูที่สะท้อนความมั่นใจความกล้าและการกลับมาของดาวเตะหมายเลข 10 ของแท้ หลังจากนั้นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเดินเกมบุกต่อเนื่องแบบไม่หยุดพักอิชิอิสั่งลูกทีมเพรสซิ่งสูงทำให้คู่แข่งแทบไม่มีโอกาสหายใจ นาทีที่ 20 เป็นสุพนัทที่หลุดเดี่ยวเข้าไปยิงเพิ่มเป็น 3-0 จากจังหวะที่ชนาธิปจ่ายทะลุช่องอีกครั้ง ลูกนี้แสดงให้เห็นว่าทั้งคู่เข้าใจกันอย่างสมบูรณ์แบบในสนาม เหมือนเล่นด้วยเรดาร์เดียวกัน พอเข้าสู่นาทีที่ 30 เกมเริ่มกลายเป็นการซ้อมเกมรุกของบุรีรัมย์โดยแท้จริงคู่แข่งตั้งโซนรับแน่นแต่ก็ไม่สามารถหยุดความแม่นยำของเกมรุกได้ นาทีที่ 33 ธีราทรบุญมาทันเปิดบอลโค้งเข้าเขตโทษและเป็นดีเกาหม่งเต็มหัวตุงตาข่าย 4-0 จากนั้นไม่นานสุภชัยได้บอลหน้าประตูก่อนแตะหลบผู้รักษาประตูยิงเข้าไปอีกเป็น 1-0 ในช่วงครึ่งแรกแฟนบอลต่างส่งเสียงเชียร์แบบไม่หยุด มือถือหลายร้อยเครื่องถูกยกขึ้นถ่ายคลิป แชร์ลงโซเชียลทันทีเพราะนี่คือเกมที่ทุกคนรู้ว่ามันกำลังจะกลายเป็นตำนาน ชนาธิปยังคงเป็นหัวใจสำคัญในทุกการบุก เขาไม่ได้เพียงแต่ยิงเองแต่ยังจ่ายให้เพื่อนยิงได้อย่างต่อเนื่อง จนถึงนาทีสุดท้ายของครึ่งแรกเขาจ่ายบอลทะลุให้สุภโชคหลุดเข้าไปยิงปิดครึ่งแรกด้วยสกอร์ 6-0 เสียงนกหวีดหมดครึ่งแรกดังขึ้นอิชิอิเดินกลับเข้าห้องแต่งตัวพร้อมรอยยิ้มอันมั่นใจ นักเตะทุกคนต่างเดินเข้ามาตบไหล่ชนาธิปแฟนบอลร้องเพลงเชียร์ไม่หยุดแม้กระทั่งผู้บรรยายยังพูดว่านี่คือเกมที่แสดงให้เห็นว่าฟุตบอลไทยยังมีไฟและคนที่ชื่ออิชิอิกับชนาธิปคือเชื้อไฟนั้น ครึ่งหลังเริ่มต้นเหมือนเดิมบุรีรัมย์ยังคงคุมเกมทั้งหมดนาทีที่ 50 อิชิอิส่งผู้เล่นดาวรุ่งอย่างอัญชันศรีสมบัติลงสนามแทนสุภชัยเพื่อเพิ่มความเร็วในเกมรุกและเพียงแค่ 3 นาทีต่อมาดาวรุ่งคนนี้ก็ทำประตูได้จากการจ่ายของชนาธิปเช่นเคย กลายเป็น 7-0 ความมั่นใจของทีมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทุกคนเริ่มเล่นด้วยรอยยิ้มสนุกกับเกมฟุตบอลอย่างแท้จริงนาทีที่ 60 เป็นสุภโชคอีกครั้งที่ลากเข้าไปยิงและชนาธิปก็ยังคงเป็นผู้แอสซิสต์หลังจากนั้นเพียง 5 นาทีแตงโมลงปิยพงษ์ยิงก็กลายเป็นคำบรรยายที่โซเชียลระเบิดเพราะผู้บรรยายตะโกนออกมาทันทีหลังชนาธิปหลอก2คนแล้วแทงทะลุช่องให้สุภชัยยิงเข้าไปแตงโมลงปิยพงษ์ยิง สวยงามเหลือเกินกลายเป็นวลีที่ติดปากแฟนบอลทั่วประเทศในไม่กี่นาที สกอร์ขยับเป็น 9-0 และบุรีรัมย์ยังไม่หยุดนาทีที่ 75 ดิเกาทำประตูที่ 2 ของตัวเองจากลูกเตะมุมที่ธีราทรเปิดเข้าไปอย่างแม่นยำ 10-0 บรรยากาศในสนามตอนนั้นไม่มีใครอยากให้เกมจบ ทุกคนอยากดูต่อว่าสกอร์จะไปถึงไหน ในนาทีที่ 82 ชนาธิปได้โอกาสอีกครั้ง เขาลากบอลผ่านแนวรับก่อนยิงหักข้อเสียบเสาเข้าไปอย่างสวยงามเป็นประตูที่ 2 ของเจ้าตัวในเกมนี้และเป็น 11-0 แฟนบอลลุกขึ้นยืนปรบมือให้ยาวนานที่สุดในค่ำคืนนั้น เพราะนี่คือการกลับมาของนักเตะที่หลายคนเคยกังขาในฟอร์มการเล่น แต่วันนี้เขาได้พิสูจน์ทุกอย่างแล้วว่ายังคงเป็นชนาธิปคนเดิมที่รักฟุตบอลอย่างสุดหัวใจ ก่อนหมดเวลาเพียงไม่กี่นาทีบุรีรัมย์ยังได้อีกหนึ่งประตูจากจังหวะสวนกลับเร็วเมื่ออัญชันเปิดบอลจากริมเส้นให้สุพนัทยิงปิดท้าย 12-0 และทันทีที่เสียงนกหวีดสุดท้ายดังขึ้น อิชิอิเดินเข้าไปกอดลูกทีมทุกคน พร้อมรอยยิ้มที่แฟนบอลรอคอยมานาน สื่อมวลชนต่างรุมเข้าหาเขาทันทีหลังเกม เพื่อถามถึงความรู้สึกของการคัมแบ็กในครั้งนี้ เขาตอบด้วยน้ำเสียงสุภาพแบบญี่ปุ่นว่า ฟุตบอลไทยคือบ้านหลังที่สองของผม ผมรักที่นี่ผมเชื่อว่าบอลไทยสามารถพัฒนาได้อีกมาก วันนี้ไม่ใช่แค่ชัยชนะแต่เป็นการส่งสารให้ทุกคนรู้ว่าเราจะกลับมาแข็งแกร่งกว่าเดิม ชนาธิปเองให้สัมภาษณ์หลังเกมด้วยรอยยิ้มว่า ผมแค่เล่นในแบบที่ผมรักผมอยากให้แฟนบอลมีความสุขกับเกมฟุตบอล และดีใจที่เราทำได้ตามเป้าผมยังอยากพัฒนาตัวเองต่อไปภายใต้การคุมทีมของโค้ชอิชิอิทุกอย่างมีระบบและชัดเจนมากผมรู้สึกว่าได้กลับมาเป็นตัวเองอีกครั้ง ในโซเชียลมีเดียหลังจบเกมคำว่า ชนาธิปและบุรีรัมย์ 12-0 ขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่งทันทีในทวิตเตอร์ไทยมีแฟนบอลมากมายแชร์คลิปประตูต่างๆพร้อมข้อความว่า นี่แหละทีมแห่งศักดิ์ศรี และอิชิอิกลับมาเพื่อยิ่งใหญ่ หลายคอมเมนต์จากแฟนต่างชาติยังกล่าวชื่นชมว่า บุรีรัมย์เล่นเหมือนทีมระดับเอเชีย และชนาธิปสมควรกลับไปเล่นในลีกใหญ่ แม้จะเป็นเพียงเกมหนึ่งในฤดูกาล แต่สำหรับแฟนบอลไทยนี่คือค่ำคืนที่ไม่มีวันลืมเพราะมันเต็มไปด้วยพลังความสุขและการแสดงให้เห็นถึงคุณค่าของความมุ่งมั่น อิชิอิพิสูจน์ให้เห็นว่าการคุมทีมฟุตบอลไทยต้องใช้หัวใจและความเข้าใจในวัฒนธรรม ส่วนชนาธิปก็แสดงให้เห็นว่าความทุ่มเทยังคงทำให้เขาเป็นหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดของประเทศ สุดท้ายแล้วเกมนี้ไม่ใช่แค่ชัยชนะ 12-0 ที่สร้างสถิติใหม่ของสโมสรเท่านั้น แต่ยังเป็นการส่งสัญญาณไปทั่วประเทศว่า ฟุตบอลไทยยังมีไฟ และตราบใดที่ยังมีคนอย่างอิชิอิและชนาธิปอยู่ในสนาม ฟุตบอลไทยจะไม่หยุดเดินหน้าแน่นอน ค่ำคืนนั้นจบลงด้วยเสียงเพลงบุรีรัมย์ยูไนเต็ดดังลั่นทั่วสนามแฟนบอลยืนโบกธงสีน้ำเงินพร้อมร้องว่าเราคือครอบครัวเดียวกัน ขณะที่ชนาธิปเดินโบกมือทักทายผู้ชมทุกฝั่งด้วยรอยยิ้มสดใส และอิชิอิเดินเคียงข้างลูกทีมอย่างภาคภูมิใจ มันไม่ใช่เพียงเกมแต่เป็นเรื่องราวของความศรัทธา ความรักและการเริ่มต้นใหม่ที่ยิ่งใหญ่ของวงการฟุตบอลไทยอย่างแท้จริง